สบายใจจังเลย เวลามีแม่อยู่ใกล้ๆอ่ะ มันอุ่นใจหนู หนูจะอ้อนแม่ เพราะหนูต้องการเปียก แม่ไม่รู้หรอกว่าพ่อให้ข้าวหนูไปแล้ว <laughs> รักแม่นะคะ
เฮ้ยเบื่อจังเลย มันไม่ใช่ของเล่นสมาย จริงๆแต่พ่อจะกินอยู่เนี่ย พ่อจะกินขนมผิง มันไม่ใช่ของเล่น โอ้ยปวดหัว เอา ปวดกระบาลสมายบ้า นี่แหละนะช่วงเวลาของวัยเด็กเล่นอะไรก็ได้ ไม่หนีบตะกร้าผ้า ฮ่า เดี๋ยวจะโตเป็นสาวแล้ว ตอนนี้ก็เล่นไปก่อนนะลูก รักสมายนะ
วันนี้เป็นวันที่ 54 แล้วของ Smile Story โอ้ ก็ เริ่มโตเป็นสาวแล้ว เริ่มเล่นอะไร แปลกๆ งงๆ อื่นๆ แต่เขาก็ยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ ดีใจอยู่นะ ซื้อของให้เล่นบ้างแล้ว แล้วก็ได้เล่น นึกว่าจะไม่เล่นเลย ปวดกระบาล
วันนี้ดีใจมากๆ ตั้งแต่รับสมายมาเลี้ยง วันนี้ดีใจสุดๆ เล่นสักทีคอนโดแมวตั้งแต่ซื้อมาแม่คุณ ดีใจน้ำตาไหลโอ้ย ขอบคุณนะคะที่เล่นนะคะ น้องสมายจ๋า วันนี้เป็นวันที่ 56 แล้ว อยากลองถ่ายสมายมุมนี้บ้างจะเป็นยังไง ดูหน้าตาสิ เลิกลักเลิกลัก ตกใจไหม ตกใจกว่า
ขอได้ไหม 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 อะไรอ่ะ
ใช่ไหมครับผ้าเหรอ
เออ ช่วยแม่พับผ้าหรือช่วยมั่วซั่วก็ไม่รู้เนี่ย
58 ดีเรามาจะเอ๋ลูกกันเจ๊ เจ๊ เอ๊ะ เอ๊ะมองมุมนี้ตลกตลกนะสมาย แต่ก็น่ารักดีใช่ เอ๊ะใช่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 เอ๊เล่นกับพ่อหน่อยจี พ่อขาดคนดูแลอาจารย์เอ๊ใช่ใช่
มันเป็นอะไร มันไม่มีใครสนใจต้องเข้าไปใต้โซฟาทุกที ฮะ ไม่มีใครสนใจ น่ะร้องไห้ แม่กับพ่อดูซีรีส์ ดูอนิเมะไม่ได้เลย ต้องสนใจแต่หนู เล่นก็ไม่เล่น ดูดิ สบาย ออกมา สบาย งอนอะไรนักหนา ลูกหูดูหน้ายู่ไปหมด